เห็นไหมยืนได้นะ นี่ เป็นน้ำแข็งนะยืนได้นะแต่เก๋ไม่กล้าไปไกลมากนะเพราะว่ากลัวว่ามันจะแบบบางตรงนู้นนะคะกลัวว่ามันจะบางเกินไปเลยไม่กล้าเดินไปนะนี่คือโชว์ให้ดูว่าตรงนี้นะน้ำก็ลึกอยู่นะถ้าเพื่อนๆมองเห็นนะเนี่ยจะเห็นว่าน้ำมันก็ลึกพอสมควรนะคะก็ประมาณเข่าได้นะถ้าเกิดว่าเกดตกสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube ทุกท่านนะคะสบายดีกันคือเก่านะพี่น้องมาพบกับเกดอีกแล้วนะในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษก็ยังคือเก่าละค่ะในคลิปนี้ก็เป็นวันที่ 24 มกราคมนะตอนนี้ก็ 10 โมงเช้านะคะอากาศเย็นมากค่ะเพื่อนๆเช้านี้อุณหภูมิอยู่ที่ติดลบ7องศานะคะเกดก็ออกมาหาเดินออกกำลังกายนะคะแล้วก็ ชมธรรมชาตินะคะจริงๆอ่ะอยากจะเดินหาดูเห็ดว่ามีเห็ดอะไรเกิดบ้างหรือเปล่านะคะในฤดูนี้ก็พอจะเห็นอยู่นะคะแต่ว่ามันก็ตายไปหมดแล้วอ่ะเพราะว่า อากาศมันหนาวเย็นมากนะคะเห็ดก็กลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวเกดจะพาเดินดู ธรรมชาติรอบๆนิดหน่อยนะคะบรรยากาศ หนาวสุดๆค่ะเพื่อนๆพูดจนจะไม่เป็นคำนะเพราะว่าอากาศมันเย็นมากค่ะ จะเห็นได้ว่าพื้นผิวน้ำทั้งหมดนี่กลายเป็นน้ำแข็งนะคะเพื่อนๆลำธารเล็กๆแห่งนี้พื้นผิวน้ำกลายเป็นน้ำแข็งเดี๋ยวเกดจะเหยียบให้ดูนะนี่ค่ะเกดเหยียบอยู่บนพื้นน้ำแข็งนะ นี่ แต่ว่ามันยังไม่หนามากหรอกค่ะพูดถึงว่ายังไม่หนามากนะคะเห็นไหมจะได้ยินเสียงเห็นไหมดัง เพราะว่ายัง คือติดลบ7องศานะคะก็ยังทำให้น้ำแข็งนี่ไม่หนามากนะคะ ถ้าเกิดว่าเดินไปไกลๆนี่อาจจะ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะแตกนะคะ เดี๋ยวจะแตกเพราะว่าน้ำหนักตัวเกดมันเยอะนะเพราะว่าน้ำแข็งยังไม่หนามากก็สามารถแตกแล้วก็ ลงไปที่น้ำเลยนะคะเนี่ย นี่ ตรงนี้แข็งอยู่นะคะตรงนี้แข็งอยู่ค่ะนี่ นี่เห็นไหม แต่ก็ยังแข็งไม่มากเท่าไหร่นะคะ แข็งไม่มากแต่ก็ถือว่าแข็งค่ะนะคะ นี่ นี่เดินบนน้ำแข็งนะ เนี่ย ไม่กล้าเดินไปไกลมากเดี๋ยวแตกเดี๋ยว หล่นลงไป <laughs> น้ำ เนี่ยเดินให้ดูนะคะเดินให้ดูว่า เดินได้แค่ไหนนะ ก็ถือว่าแข็งพอสมควรนะ โอ้ เหมือนกระจก เหมือนกระจกเลยค่ะ อุ้ยปลาปลาปลาตัวน้อยๆเห็นไหม เห็นไหมปลาตัวน้อยๆอ่ะเออ เนี่ย ตรงนั้นเป็นน้ำอยู่นะคะ ข้างล่างยังเป็นน้ำอยู่ เพราะว่ายังไม่แข็งมากเท่าไหร่นะยังไม่กล้าเดินไปตรงนั้นนะ เพราะว่าน้ำลึกอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวเปียก ถ้าหล่นลงไปก็จะเปียกนะ นี่ นี่ อากาศเย็นๆไปเดินเล่นบนน้ำแข็ง <laughs> โอ้ยเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกออกไปก่อนออกไปก่อนเดี๋ยวแตก <laughs> สวยนะคะ เกดชอบเวลาที่น้ำกลายเป็นน้ำแข็งลักษณะนี้คือสวยงามมากค่ะ เหมือนกระจกเลยเห็นไหม เหมือนกระจกรอยกระจก ร้าวนะคะ สวยสวยงามมาก ชอบดูนะ <laughs> ถึงจะหนาวนะแต่ก็ออกมาดูค่ะ เพราะว่าชอบ ความสวยงามของธรรมชาติลักษณะนี้นะคะ ก็นึกเอาแล้วกันนะว่ามันหนาวเย็นขนาดไหนเนาะนี่ ก็ แต่ก็สวยค่ะ สวย ธรรมชาติมอบแต่สิ่งสวยงามนะคะเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นเห็ดที่เกดมาเจอนะคะเพื่อนๆ คือเขาแข็งหมดแล้วนะคะ <laughs> คือแก่มากแล้วก็แข็งมากแล้วนะคะ โอ้เกดมาช้าเกินไปเกดคิดว่าไม่มีเห็ดนะคะ นี่คิดว่าน่าจะเป็นเห็ดไอ้ Chicken of the Wood นะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นะ แต่ลักษณะเขาเหมือนเห็ด Chicken of the Wood นะคะ แก่แล้วก็ไอ้นี่ไปหมดแล้วอ่ะ มันก็เลยดูไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวไว้ปีหน้าเดี๋ยวเกดจะมา นี่เกดจะมาอีกครั้ง <laughs> ในช่วงฤดูก่อนที่มันจะแบบอากาศเย็นมากนะคะ นี่คือแสดงว่าเขาเกิดในช่วงอากาศเย็นนะคะ เนี่ย เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวแข็งหมดแล้วเป๊กๆเลยเนี่ยเห็นไหม เยอะเลยคือ เนี่ยโอ้ยลักษณะเหมือน Chicken of the Wood เลยนะคะ เหมือนมากค่ะ สีเขาก็เหมือนนะ Chicken of the Wood ก็จะสีส้มๆนะ แต่ทีนี้ว่าอันนี้คือเขาแก่มากแล้วเนาะมันก็เลย ดูไม่ชัดแล้ว ตรงนี้เป็นน้ำแข็งนะคะเพื่อนๆ เป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็ง แต่ว่ายังไม่แข็งมากสักเท่าไหร่นะคะ ตรงที่เกดยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นน้ำแข็งนะ เดี๋ยวเกดจะให้ดู แต่เกดไม่กล้าเดินเข้าไปทางฝั่งนู้นนะคะ เพราะว่ามันยังไม่แข็งมาก คิดว่ายังไม่แข็งมาก แต่ตรงนี้ ยืนได้นะคะเพื่อนๆ <laughs> นี่ เห็นไหม ยืนได้นะ นี่เป็นน้ำแข็งนะ ยืนได้นะ แต่เกดไม่กล้าไปไกลมากนะ เพราะว่ากลัวว่ามันจะแบบ บางตรงนู้นนะคะ กลัวว่ามันจะบางเกินไปเลยไม่กล้าเดินไปนะ นี่คือโชว์ให้ดูว่าตรงนี้นะ น้ำก็ลึกอยู่นะ ถ้าเพื่อนๆมองเห็นนะ เนี่ยจะเห็นว่าน้ำมันก็ลึกพอสมควรนะคะ ก็ประมาณเข่าได้นะ ถ้าเกิดว่าเกดตกลงไปนะ ก็จะประมาณหัวเข่านะคะ หรืออาจจะเลยขึ้นมาสูงกว่านั้นนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ ก็คิดว่ามันเป็นน้ำแข็งอ่ะ ก็คิดดูแล้วกัน นี่เกดไม่กล้าเดินไปไกลมากนะ ก็จะเดินอยู่แถวๆเนี้ยให้ดูนะคะ <laughs> เห็นไหมเห็นไหม กลับรีบกลับรีบกลับเลย <laughs> เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก <laughs> นี่ก็คือแค่โชว์ให้ดูนะว่า ความหนาวเย็นเวลามันหนาวเย็นมากที่เนี่ยนะมันเป็นแบบนี้แหละค่ะ ลักษณะนี้แหละนะคะ ก็ ถึงแม้จะไม่มีหิมะนะคะ แต่ว่ามันก็หนาวเย็นมากค่ะ บางครั้งเวลามีหิมะตกเนี่ยมันจะ รู้สึกว่าจะอุ่นมากกว่าเวลาไม่มีหิมะซะด้วยซ้ำนะคะ และนี่ก็เป็นเห็ดหลินจือแดงนะคะเพื่อนๆที่เป็นเห็ดยานะคะ ที่เกดเคยมาเก็บไปตอนนั้นนะคะเพื่อนๆนี่เขาก็ยังมีหลงเหลืออยู่นะ นี่ดอกใหญ่สวยงามเลยค่ะ แต่ว่าไม่เก็บหรอกค่ะ ก็คือเขาแก่มากแล้วนะคะ แล้วก็นี่ข้างล่างก็เหมือนกับจะเป็นแบบเชื้อรานะคะ นี่ อันนี้ก็อีกดอกนึงนะคะ นี่นะคะ ดอกหนึ่งดอกใหญ่มากเลย ก็ยังคงมีให้เห็นอยู่นะเพื่อนๆเนี่ย ข้างล่างคือเหมือนกับเขาเป็นเชื้อรานะคะ เพราะว่าเขาอยู่ที่นี่มานานก็ ไม่ดีแล้วนะคะ ก็ไม่เก็บนะคะ ก็ปล่อยเข้าไปค่ะ ป่าในฤดูหนาวก็จะเป็นสภาพนี้นะคะเพื่อนๆก็จะมีแต่ต้นไม้ใหญ่ค่ะ พวกต้นไม้พุ่มเล็กๆอะไรพวกนี้ก็คือตายหมดนะคะ เพราะว่ามันหนาวมาก ก็เหลือแต่พวกต้นไม้ใหญ่นะคะ ต้นไม้ที่เห็นนี่ส่วนมากก็จะเป็นต้นสนนะคะ hemlock tree นะคะ แล้วก็จะมีเมเปิลด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวัน กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ